นี่ค่ะ เอาแล้วทำไมนางเอกไปอยู่ตรงนั้นล่ะคะคิมเบอร์รี่คะเข้ารายการ
เออ
ค่ะ
แล้วค่ะ
คุณแจกอะไรคะคุณ
แป๊บนึงนะคะ
อะไรอ่ะ
คุณแจกอะไรคะ
แจก ความสวยอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
แจกแจกความสวย
ตาย
แล้ว
เฮ้ย
ละ
ทำไมคุณไม่มาแจกแถวนี้
นางใจ
นั่นนะสิ
ล่ะคะ
กว้างนะเป็นฉันฉันไม่แจกนะความสวยอะจริงๆ
เอ อ
คน
ดี
อะไร
นะคะ
จังเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ค่ะมาแล้วค่ะ
อะไรไหนเธอกลับมาเธอกลับมา
มามามาเลยมาเลย
เธอแจกอะไรแจกอะไรไม่ได้มาแจกทางนี้ด้วยล่ะเฮ้อ
โอเค เดี๋ยวมีให้ค่ะมีให้ดื่มได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
เออเออเออ
คือประเด็นคือพิธีกรได้ด้วย
อะไรอะไร นี่
ได้ค่ะ
โอ เค
เคล็ดลับความสวยของคุณคืออะไรยังไง
น้ำแร่ค่ะน้ำแร่มินิเร่ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันช่วยเราได้หรอ
เข้าใจ
จริงๆช่วยได้จริงๆนะคะคือไม่ว่าจะดื่มน้ำอะไรก็มันก็ดีใช่ไหมคะแต่
อืม อืม
อ่า
ว่าถ้าดื่มน้ำแร่เนี่ย คือมันก็ทำให้เราสวยจากภายในสู่ภายนอก
อ
อ่า
จริงๆค่ะ
่า
มันมีแร่ธาตุต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนาะ
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะ
จริง
อ่า
ว่าคนเราเนี่ยเขาบอกบอกว่าให้ดื่มน้ำเนี่ยวันละ แปดถึงเก้า แก้วแต่
ค่ะ
อ่า
ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาดื่มเก้าทีเดียว
ลวดเดียว
กรุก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 
ไม่ใช่
ค่ะ
กรุกกรุกอย่างเงี้ย
ดื่มเมื่อร่างกายต้องการแล้ว
อ่า
อืม
ก็ดื่มไปอย่างเงี้ยให้ได้ในหนึ่งวันเนี่ยก็คือ
ค่ะ
อืม
เก้าตื่นมาก็เริ่มดื่มเลยอะไรเงี้ยเป็นต้นเ
อ่าอ่า
ใช่
พราะว่ามันจะช่วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยสดใสหน้าตาสดสวยนะยิ่งเป็นน้ำแร่
อ่า
จริง
ด้วยเนี่ยนะ
อ่าอ่า
มันจะทำให้ระบบการขับถ่ายเนี่ยดีมาก
ดีด้วยดีไปหมดทุกอย่างเลยค่ะจริงๆ
เออ
ถูก
แล้วของหนูก็คือตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องไขว่คว้าหาน้ำแล้ว
อืม
ถูกเคล็ดลับความสวยของคุณดื่มน้ำอย่างนี้แปดเก้าแก้วเหมือนพี่ม้าบอกมา
จริงๆก็เราทำงานด้วยอะค่ะจริงๆมากกว่านั้นอีกค่ะ
เหรอ
เออ
น้องคิมนี่เริ่มมาดูแลสุขภาพแบบนี้นานหรือยังคะ
อืม
ตั้งแต่เข้าวงการเลยค่ะพี่ชม แล้วก็บวกกับการได้มาเป็น
อ่า
brand ambassador ของน้ำแร่มินิเร่ค่ะก็เลยทำให้เราหันมาดูแลสุขภาพของเราค่ะ
อ่า อ่า
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยมันคือความจริงแล้วนะคะนะคือถ้าสมมติว่าวันไหนที่เราดื่มน้ำน้อยเนี่ยผิวเราก็จะแห้งเราก็จะแต่งหน้าไม่ค่อยติด
อืม อืม อ่
อ่
โดย
า
า
ที่เราไม่รู้ตัวค่ะ
อืม
อ่า
อืมคือการดื่มน้ำเนี่ยมันก็ทำให้ผิวของเราอิ่มอะไรอย่าง
อืม
ชุ่มชื้น
เออชุ่ม
นี้ด้วย
นะ
ชื้น
อืม
จริงๆอันนี้คือความ
อ่า
อ่าเขาเรียกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกกันเลยที
จริงค่ะ
อ่า
เดียว
อืม
นะ
ถูกค่ะ
ฟังดูแล้วอินเนาะก็ต้องบอกเลยนะว่าเรื่องน้ำแร่มิเนเร่เนี่ยนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเอาของกลับไปบ้านเลย
นั่นไงพี่ม้า
ที่บอกว่าอินที่บอกว่าอินนี่คือ
พี่ม้าแต่ว่าอันนี้ก็จัดให้พี่ด้วยแล้วกัน
ได้เลยค่ะ ก็ตั้งแต่ได้มาเป็น brand ambassador ค่ะ ก็เราก็ได้น้ำมาด้วย ก็ยิ่งได้ดื่มเยอะกว่าปกติ
อืม
เอ
เ
ด้วยค่ะแล้ว
อ
ออ
ก็ได้มาแจกให้ด้วยใช่ค่ะ
แจกทั้งสตูเลยเออ
เออดีเราจะได้ผิวพรรณนะผ่องใสนะเออสวยจากภายในสู่ภายนอกเออ
ถูกต้อง ใช
ค่ะ
่
ขอบพระคุณนะคะ
<laughs>
วันนี้ขอบคุณน้องคิมเบอร์รี่มากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะพร้อมเรื่องราวสนุกสนานทั้งเรื่องละครแล้วก็เคล็ดลับความสุขภาพดีของเธอแล้วก็ผิวพรรณที่สดใสของเธอด้วย
ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะคิมเบอร์รี่ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะ ขอบคุณเครื่องประดับจากรัดเกล้าค่ะและเทวันดาราแกลเลอรี่ค่ะ
ค่ะพวกเราคงจะต้องลากันไปก่อนนะคะพบกับพวกเราสามแซบได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้